ขายสองอีกครับ นับเป็นนับ
สบายดี สวัสดีค่ะ สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จ้าบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อจ้า และกับที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อบ่ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวลาวสาวสะหวันนะจ๊ะทุกคนเนาะมื้อนี้สาวลาวก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะจ๊ะเนาะมาย่างอยู่ที่ สวนสาธารณะ อิหยังวะสวนลุมพินีพ่อแม่พี่น้องจ้าเป็นครั้งแรกที่มาเนาะจ้ะเนาะ
ที่ขอมาหลายเทื่อ
เอฟ ซี เพิ่นก็ขอมาว่าให้ไปเบิ่งสวนลุมเบิ่งดูเพิ่นว่าสวยงามขนาดเนาะอยากให้สาวแก้วนี่พาชมแล้วก็รีวิวเนาะทุกคนเนาะปะเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปกันเลยเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
เก่าพี่น้องคือเก่าสบาย
นี่ก็บ่าวมีเช่นเคยเนาะจ้ะเนาะทัวร์ ผู้นำทางเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าขาดเพิ่นน่ะ
เพิ่นว่าสวนนี้ เพิ่นว่าสวนนี้มีแต่ฝรั่งต่างชาติ
ฮะ แม่นบ่เออเพิ่นว่าสวนนี่มีแต่ฝรั่งแม่นอยู่เนาะสาวแก้วย่างเข้ามาก็มีแต่ชาวต่างชาติพ่อแม่พี่น้องจ๋าหลายคักขนาดเนาะจ้ะเนาะ
มาพักผ่อนหรือว่ามานั่งเล่น
เออเพิ่นมาพักผ่อนแล้วก็มาเอาบรรยากาศเย็นๆพ่อแม่พี่น้องไปไปรับชมพร้อมกันเลยเนาะจ้ะเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้า
กาย
บรรยากาศร่มรื่นสวยงามเนาะพี่น้องเหมาะแก่การมานั่งชิลเนาะจ้าพุ่นน่ะป้า นี่คนคืออากาศเย็นค่อยค่ำลงแลงคนเพิ่นก็สิมานั่งปั่นเป็ดกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นพาลูกพาหลานเพิ่นออกมาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะเบิ่งแหน่ก็โอ้ยหลายขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีขนาดเนาะจ้ะเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาเนาะจ้ะเนาะหลายคักจ้า สิบอกว่ามีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมานั่งเอาบรรยากาศเย็นๆยามแลงเนาะจ้ะเนาะ บอกเลยว่าสวยงามสะอาดสะอ้านแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ต้นไม้เพิ่นก็เนาะจ้ะเนาะ ร่มเย็นขนาดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้เขาเอิ้นหยังบ่เม็ด
อีกาดำ
อีกาบ่นี่นะ ป้าเกิดมากำลังเห็นอีกาเป็นแนวนี้บ่ อ่าพ่อแม่พี่น้องจ้าอีกาเป็นแนวนี้เคยเห็นแต่ในหนังสือเรียนเนาะจ้ะเนาะ กำลังเห็นตัวจริงของอีกามื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง อืม ป้าสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้อง ป้าบรรยากาศค่อยค่ำลงแลงงามคักจ้า โอ้บรรยากาศดีสมกับเป็นสวนสาธารณะใจกลางกรุงแฮงพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะมีตึกมีห้างจ้ะเนาะโอ้ยเท่าใดชั้นเนาะจ้างามคัก ว้าว นี่แต่มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ้าบ่มีต้นมะขาม ต้นมะขามมีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ ขนาดเป็นทางย่างเพิ่นยังสะอาดสะอ้านพ่อแม่พี่น้องจ้า สวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ มีวางนางเป็นแถวให้เลยเนาะจ้า ว้าว มีแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลย สะอาดร่มรื่นคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแนมไปสองฝั่งบ่หรือว่าฝั่งใดก็มีแต่คนนั่งเต็มเบิดเนาะจ้า นี่เพิ่นก็สิมีให้บริการเนาะจ้ะเนาะเรือเป็ดเนาะจ้ะเนาะ สะอาดสะอ้านสวยงามเป็นตามานั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตั้งที่เราไปผ่านมานะทุกคน คืออย่างสวนสาธารณะฝั่งไทยบ่ว่าสาวแก้วสิพาอัน เคยไปสวนอัน เบญจกิติบ่บ่หรือว่าสวนสาธารณะจตุจักรที่สาวแก้วพาไปย่างมาทุกคนเนาะ ก็คือสวยงามสะอาดสะอ้าน บรรยากาศนี่ร่มรื่นในหูในตาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คนเพิ่นก็ ไปนั่งมานั่ง ชมวิวนี่หลายขนาดพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือทุกสวนคือเต็มเบิดเลยเนาะผู้คนเพิ่นออกมานะ ชมวิวบ่หรือว่ามาชมสวนบรรยากาศเย็นๆเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศความสวยงามมันจะบ่แน่โอ้ย สะออนน้ำพุเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ คงความเป็นธรรมชาติขนาดพ่อแม่พี่น้องเด้ออีกาฮ้องกากาอยู่เนาะจ้า ขนาดว่าในเมืองกรุงเมืองศรีวิไลยังมีแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ สวยงามหลายพ่อแม่พี่น้องจ้า วางนั่งให้ก็มีหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางย่างเพิ่นก็เฮ็ดสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะอาดสะอ้านเนาะจ้ะเนาะกัน กันเมินอีกกันเลื่อนอีกเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดงามขนาดตามข้างเพิ่นก็สิปลูกต้นไม้พ่อแม่พี่น้อง ต้นไม้สวยงามขนาดเนาะจ้าพุ่นน่ะ สิมีอาคารเพิ่นอีกเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นสิเป็นอิหยังเพิ่น โอ้พ่อแม่พี่น้องจ้า อยู่ในสวนสาธารณะ มีห้องสมุดประชาชน ของกรุงเทพมหานครพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าป้า อยู่ในสวนสาธารณะมีห้องสมุดอีกพ่อแม่พี่น้องป้าเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ ล้ำสมัยขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีฮอดห้องสมุดเนาะจ้ะเนาะป้า เหมาะแก่การอ่านหนังสือ แบบว่าบรรยากาศสงบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือสิมีห้องสมุดให้อ่านหนังสือพ่อแม่พี่น้องจ้า ห้องสมุดเพิ่นป๊าสุดยอดแห่งเมืองไทยบ่มิดบ่มิดเห็นบ่ห้องสมุด ห้องสมุดประชาชนเพิ่นน่ะของกรุงเทพมหานครขนาดว่าอยู่ในสวนสาธารณะบ่มิด
มันมี
เออ นี่คือสวนสาธารณะ สวนลุมพินี
ในหาข้อมูล
ยังมีห้องสมุดป๊าสุดยอดแรงเนาะจ้ะเนาะแบบว่า เพิ่มความรู้ได้ตลอดเวลาตลอดอันสิอยู่ไสก็คือ <laughs> ให้อ่านมีความรู้ได้เนาะจ้ะเนาะเมืองไทยสุดยอดแรงพ่อแม่พี่น้องจ้า เป็ด เป็ดลอยเข้าฝั่งแล้วบ่แม่นหมดเวลาแล้วเด้ มีเป็ดแล้วก็มีโตอิหยังอีกเหลืองๆเนาะพี่น้องเนาะคือหลายสีเนาะจ้า
ทาน <laughs> ที่ทาง
เป็ด เป็ดกับห่านบ่อันเดียวกันมั้งค่ะเป็ดกับห่านบ่คนละอันเนาะจ้ะเนาะ เป็ดก็คือเป็ดห่านก็คือห่านเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบ้านชาวแก่เนาะ เป็ดบ่หรือห่าน
ทานเป็ด
อันนี้ห่านนั่นเป็ดเออแม่นแล้วขาวๆนี่ห่านเหลืองๆน่ะเป็ดพ่อแม่พี่น้องว่าเม็ดว่า ว้าว สุดยอดเนาะเพิ่นสิมีเต้นแอโรบิกกลางถนนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้ออกกำลังกาย เพิ่นสิมีเต้นแอโรบิกเต็มถนนเลยสุดยอดมากฝรั่งต่างชาติยังเต้นพ่อแม่พี่น้องจ้าสุดยอดแฮงเนาะจ้ะเนาะคนเพิ่นมาออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะเต็มถนนเลยนะจ๊ะเนาะบรรยากาศในสวนสาธารณะฝั่งไทย คนไทยรักสุขภาพนะจ๊ะเนาะเพิ่นมาออกกำลังกายกันพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้าสะอาดสะอาดสวยงามค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสมกับเป็นเมืองกรุงเมืองศรีวิไลแท้ๆนะจ๊ะเนาะขนาดว่าหนทางย่างเพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นยังเฮ็ดเป็นลวดลายสวยงามขนาดนะจ๊ะเนาะป๊างามคักเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้าบรรยากาศดีร่มรื่นขนาดเนาะจ๊ะเนาะสวนสาธารณะฝั่งไทยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีร่มรื่นเย็นเย็นจะสังเกตลมที่พัดใบไม้เนาะจ๊ะเนาะป๊าปลูกมะขามก็มีแต่ต้นใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้องเออโอ้ยลืมตำแจ่วมากินเนาะจ๊ะเนาะงามค่ะ หนทางเพิ่นสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้อง บ่มิดว่าดอกหยังนี่บ่มิด
ดอกฮ้อนไก่
เออ บ้านสาว
กล้วยหมา <laughs> แม่นเนาะ
เบิ่บ้านสาวแก้วเอิ้นดอกฮ้อนไก่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ดอกฮ้อนไก่
อันนี้อยู่ในกลางสวนเพิ่นปลูกไว้สวยงามขนาดเนาะจ้ะเนาะ อยากรู้ว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยนี่เอิ้นดอกหยังเนาะคอมเมนต์มาบอกสาวแก้วหน่อยเด้อจ้ะเด้ออันนี้คือดอกฮ้อนไก่บ้านสาวแก้วเอิ้นเนาะจ้ะเนาะ ป๊า งามคักเด้อพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นปลูกไว้นะ ยาวไปเลยเนาะจ้า เป็นจุดทางเข้า งามคักเนาะจ้ะดอกสีแดง แต่ว่าอยู่ในบ้านบ่มีแต่สีนี้เนาะสีม่วงๆก็มีพ่อแม่พี่น้องจ๋า แหน่ป๊างามคักพ่อแม่พี่น้อง ยาวไปเลยเนาะจ้ะเนาะ ชาวต่างชาติเพิ่นยังถ่ายรูปเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้น อันนี้บ่รู้เพิ่นเอิ้นดอกหยังเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าก็งาม สีม่วงๆเนาะจ้า โอ้ย งามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะอาดสะอ้านคักเนาะสวนสาธารณะฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องจ้า คนก็หลายคักเนาะจ้า จ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จ้าเป็นจั่งใดน้อสวนสาธารณะ สวน ลุมพินี สะอาดสะอ้านสวยงามคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือสวนนี่มีแต่ชาวต่างชาติจ้ะเนาะ สวยงามคักจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบรรยากาศดีร่มรื่นเหมาะแก่การมานั่งชมวิวเนาะจ้ะเนาะเบิ่งน้ำพุแล้วก็เบิ่งน้องเป็ดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นปั้นน้องเป็ดเนาะจ้ะเนาะสวยงามขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้า จ้าคันแนวว่า คันแนวว่ามักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสะหวันแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพื่อมีกำลังใจให้คลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า